สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่9ธันวาคม 2566 ครับผม มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเป็นของ เลขวิ่งนครปฐมที่ทุกคนรอคอยครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วให้มาครับนี่ครับ วิ่งศูนย์บนล่างครับ เข้าที่หลักร้อยครับผมเนาะเข้าที่ 097 ครับนี่ครับเพิ่นถือครับผมเนาะ นี่ครับวิ่งของแท้ครับผมเพิ่นถูกวิ่งศูนย์บนครับผมเนาะ วิ่งศูนย์บน100,000วิ่งศูนย์ล่าง100,000ได้กำไร100,000ครับผมนี่ครับของแท้ครับผม งวดที่แล้วครับผมเนาะเสียดายมากครับผม เพิ่นโทรมาหาผมว่าเลข ลับวงในครับผมเนาะเพิ่นให้มากครับผมเนาะเพื่อนเพิ่นให้มากครับผม17เม็ดเดียวครับผมเนาะ17เม็ดเดียว เสียดายมากครับ เลขออก 91 แล้วก็ 97 ครับผมเนาะเสียดายมากครับผม งวดนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับผมเนาะถ้าได้แล้วจะนำมาให้ลงให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมมาแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ลำลูกกาคลอง8ครับผมเนาะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองครับผมจะเดินทางไปที่ ชลบุรีครับผมเนาะพาครอบครัวมาเที่ยวครับเจ๊แดงเดินสกาวแล้วก็ น้องปบเปียกครับผมเนาะ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายได้วันไหนนี่ครับ ตั้งแต่ผมถ่ายทำมาได้ครับผมเด้อรับประกันได้ครับผมเนาะเลขวิ่งเชียงรายยังบ่พลาดครับผมนี่ครับ พุธที่แล้วให้มาครับ7กับ8ครับเข้าที่ บนครับ97ครับนี่ครับเลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายจะได้ก่อนเลขออก1วันครับจะได้ก่อนเลขออก1วันครับนี่ครับ แล้วก็ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากพหัส ทำไมงวดนี้ไม่เห็นของพี่สาวสระบุรีเลย นี่ครับผม มันเน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะของพี่สาวสระบุรีครับ เจ้านี้แม่นมากครับผมเนาะนี่ครับผมว่า พอๆกันกับเลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะพอๆกันกับเลขวิ่งเชียงรายครับผมแม่นมากครับนี่ครับ สถิติครับปี66ครับไม่เคยพลาดครับผมเนาะสถิติครับปี66ไม่เคยพลาดครับนี่ครับงวดนี้ให้มา7กับ2ครับงวดนี้ให้มา7กับ2ครับนี่ครับผม แจ้งข่าว FC ทางช่องครับผมเนาะสำหรับคนที่ฝากรายชื่อผมมาเปิดดวงครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเดินทางกลับแล้วจะนำรายชื่อไปให้ปู40เปิดดวงให้เด้อครับผมเนาะตอนนี้รอก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้ มาท่องเที่ยวอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีครับตอนบ่ายๆวันนี้ก็เดินทางไปแล้วครับผมเนาะ ตอนบ่ายวันนี้จะเดินทางไปที่ชลบุรีแล้วไม่รู้จะไปไหน ต้องถามแม่ก่อนครับ มาแล้วครับ เลขวิ่ง นครปฐม ที่ทุกคนรอคอยครับ นี่ครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดนครปฐมครับเพราะว่า เวลาเพิ่นถูกมาเรือบ่ถูกมามันก็โอนขึ้นมาให้น้องคำแพงครับผมเนาะค่าแพมเพิร์สครับ งวดนี้เพิ่นให้มา 2,500 บาทครับผมเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณครับผม นี่ครับ วิ่งของแท้ครับผมเนาะ แต่ว่าเสียดายมากครับวันสุดท้ายเนี่ยว่าเลขออกนะเพิ่นให้มา17เม็ดเดียวครับผมเลขออก91กับ97ครับผมเนาะเสียดายมากเลย ถ้าออก17นะโอ้โหผมถูกเยอะมากครับผมเนาะเพราะว่าผมซื้อตามเพิ่นครับผม เอา ก็เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะเขียนให้ FC ทางช่องครับผมมาแล้วครับมาแล้ว เลขวิ่ง นครปฐม ที่ทุกคนรอคอยครับผม สำหรับคนที่รอเลขวงในของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมไม่รู้ว่างวดนี้จะได้หรือเปล่านะครับผมถ้าได้แล้วจะนำมาลงให้ FC ทางช่องครับ กรุงเทพครับผมเนาะกรุงเทพร้อนมากครับผมลำลูกกาคลอง8เลขวิ่งนครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐม งวดนี้ให้มาแล้วครับงวดนี้ สำหรับคนที่อยากวางแนวทางทางช่องผมกับผมเนาะ ก็สามารถทักไลน์มาที่ 0652417438 ครับ 0652417438 ครับผมเนาะห้ามโทรมาครับผมทักไลน์มาอย่างเดียวครับ ห้ามโทรมาครับเพราะว่าคนโทรมาเยอะมากครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม มาแล้วมาแล้ว เลขวิ่งนครปฐมครับงวดนี้ให้มาครับ8เม็ดเดียวครับผม8เม็ดเดียวครับ งวดนี้ให้มา8เม็ดเดียวครับ บนล่างครับ เม็ดเดียวครับ วิ่งของแท้ครับผมเนาะตัวละ100,000 บาทครับ วิ่ง บนล่างครับ 100,000ครับ นี่ครับ เพราะว่า เพิ่นอยู่กับช่องผมมาประมาณ3 ปีกว่าครับเนาะเกือบ4 ปีเลยครับผม นี่ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่นไม่เคยให้ช่องใดครับผมเนาะไม่เคยให้ช่องไหนเลยครับผมเพิ่นแจ้งมาว่า ถ้าไม่มีพหัสพี่ก็ไม่ให้นะครับเพิ่นบอกผมมาครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้ครับนี่ครับวิ่งตัวละ100,000ครับลงวันที่ครับ 16/12/66 ครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วให้0มาครับ นี่ครับงวดนี้ให้8มาครับงวดนี้ให้8มาครับ แล้วก็ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องหน่อยครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่งสงขางวดนี้ให้6มาครับเลขวิ่งสงขางวดนี้ให้6มาครับนี่ครับ เพราะว่าเลขวิ่งสงขลากับเลขวิ่งนครปฐมครับผมเนาะเคย ให้มาอย่างละตัวจับคู่กันเขามา ประมาณครับผม 2-3 งวดนะครับผมเนาะนี่ครับผมอันนี้ให้6อันนี้ให้8ครับผมเนาะหรือว่าเลขงวดนี้จะออก6886ครับ นี่ครับผม ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ ให้8เม็ดเดียวครับ ส่วนที่ใครรอเลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะรอก่อนนะครับเลขวิ่งเชียงรายรอก่อนครับ นี่ครับผม แล้วก็ย้ำเน้นกับของพี่สาวสระบุรีครับพี่สาวสระบุรีครับเลขวิ่งปี66ครับผมรับประกันได้บ่พลาดครับผมเนาะแต่ว่า2ตัวมา1ตัวครับนี่ครับบนล่างครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ โอเคครับผมเนาะประมาณนี้แหละ วันนี้จะเดินทางไปที่ จังหวัดชลบุรี ไปท่องเที่ยว ป้า เปิดประตูให้หน่อยเร็ว ป้าเปิดประตูให้หน่อย นี่ครับ เดินเถกาวครับผมเนาะ นี่ครับผมรถผม นี่ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะตอนนี้อยู่ที่ลำลูกกาคลอง8ครับผมตอนนี้ครับ เพราะว่าครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อขอให้ร่ำรวย มีเงินใส่ปีใหม่ครับผมเนาะมีเงินเดินทาง มีเงินเดินทางกลับมาบ้านปีใหม่ครับผม ส่วนเลขครูบาครับผมเนาะเลขครูบาครับผม ย้ำกับ FC ทางช่องครับเลขครูบาครับผม ครูบาส่งมาให้ครับผมครูบาส่งมาให้ครับ072แล้วก็64ครับผมเนาะ072แล้วก็64ครับผม หรือว่าปูสองดาวครับผมเนาะผมตั้งฉายาว่าปู่สองดาวครับ นี่ครับเอา แคปหน้าจอรอบ2ครับผมนะครับผมเลขวิ่งนครปฐมมาแล้วครับ กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเพราะว่ากดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์เด้อ <laughs> หมดเสียตังค์ครับผมเนาะกดติดตามแน่ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับผมคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผมเนาะสวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผม